สวัสดีครับ มโนกนขกครับ เพื่อนครับ <laughs> ก็ มีเรื่องมาเล่าฮะพอดี ผมเป็น ติ่งของอาจารย์ชัชชาติครับ ผู้ว่ามะอ่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครครับคนที่สิบเจ็ดครับ เป็น บุคคลที่ผมชื่นชอบมากนะครับ แล้วก็ตามตามท่านตลอดนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยินดีกับท่านก็ได้เป็นผู้ว่า ดูแลกรุงเทพมหานครครับผมคือหนึ่งเสียงผมคนกรุงเทพนะ ย้ายอยู่กรุงเทพก็เลยเลือกท่านมานะฮะ มาทำงานแทนเราแล้วก็ มีเสียงชื่นชมท่านเยอะฮะ เสียงแซะก็เยอะเสียงกลดาเสียงแม่งดิสเครดิตแม่งเยอะแยะเพียบหมดนะ อีกหนึ่งตัวอย่างที่จะเล่าเพื่อนฟังเสียงแซะ จากบุคคลชั้นสูงสูงริบลิ่วเลยนะ แซะท่านบอกว่าเฮ้ย คลองแสนแสบแม่งเน่ามากเลยกลิ่นเหม็นมากเลย ผู้ว่ามึงไปดูดิ สมัยผู้ว่าคนก่อนนะก็ทำดีมาแล้ว คลองดีมากอืม สมัยมึงเนี่ยมึงลองไปดูดิทำไมเหม็นจังเลยเน่าจังเลย ประมาณนั้น ผมก็เลยไปค้น ผมเป็นคนชอบค้นข้อมูลนะก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนฟังว่า คลองแสนแสบครับผม ตอนนี้เนี่ยนะสมัยก่อนนู่นนะมีห้าหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบอยู่นะ คลองแสนแสบเนี่ยเป็นคลองที่ขุดสมัยรัชกาลที่สามครับผม มีความยาวเจ็ดสิบสองกิโลเมตรครับ นะครับ เจ็ดสิบสองกิโลเมตรนะ แล้วก็ ผ่าน ผ่านฟ้าลีราชมาแล้วก็มาทิศตะวันออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาถึงคลองบางนาค แล้วก็ก่อนไหลไปลงแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราฮะ เป็นระยะ กิโลเมตรในในกทมนี่ สี่สิบหกกิโลเมตรครับในในกรุงเทพแล้วนะความยาวของแสนแสบนี่ สี่สิบหกกิโลเมตรนะครับ และมีคลองซอยนู่นนี่นั่นประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งคลองครับ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหกสิบสี่เองนะ คณะรัฐมนตรีคุณประยุทธ์ อนุมัติการพัฒนาคลองแสนแสบครับ แปดสิบสี่โครงการในสมัย คุณ ผู้ว่าคนเดิมนะผู้ว่าคนเดิมชื่ออะไรอ่ะอัศวินนะ คุณอัศวินนะ คุณประยุทธ์อนุมัติ แปดสิบสี่โครงการ วงเงิน แปดจุดสองหก ล้านบาทครับ แปดจุดสองหก หมื่นล้านบาท หมื่นล้านบาทนะครับในการเพื่อจะมาพัฒนาคลองแสนแสบเนี่ยนะครับ ให้แก้มลภาวะ คุณภาพน้ำนู่นนี่นั่นบาบาบามีทั้งหมดสี่สิบสี่โครงการครับ สิบสี่โครงการนะ ในวงเงินย่อยๆอีก หกจุดเก้าแปด หมื่นล้านบาทหมื่นล้านบาทครับ มีหลากหลายหน่วยงานมากที่ผมเล่าให้ฟังนะมีห้าหน่วยงานที่ดูแลบาบาบาเนี่ยสมัยคุณอัศวินจะบอกให้ ตอนนี้ก็อยู่ในงบประมาณนู่นนะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ ก็ไปดูแล้วกันว่า มันได้ผล ขนาดไหนนะครับ วงเงินขนาดนี้แล้วก็อาจารย์ชัชชาติเพิ่งมารับตำแหน่ง ได้ไม่กี่วันนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็มีชนชั้นสูงมาแล้วเฮ้ยทำไมคลองเน่าเน่าจังวะทำไมเหม็นจังวะไอ้เหี้ยมึงไปดูดินู่นนี่นั่น คิดเองก็แล้วกันครับนี่ผมเก็บมาเล่าว่าสมัยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ คณะรัฐมนตรีคุณประยุทธ์อนุมัติไปแล้ว แปดสิบสี่โครงการคลองแสนแสบนะ วงเงิน แปดจุดสองหก หมื่นล้านบาท หมื่นล้านบาทบอกให้ผมข้อมูลไม่ผิดนะแม่นนะครับ มีห้าหน่วยงานดูแลอยู่ แล้วตอนนี้ มีอะไรดีขึ้นเพื่อนไปดูเองก็แล้วกันนะแล้วก็อาจารย์ชัชชาติมาดูแลก็อาจจะมาสานต่อนะเพราะว่างบประมาณอาจจะเป็นงบประมาณผูกพัน สารงานต่ออาจารย์อาจจะไปดูนู่นนี่นั่นเฮ้ยไอ้เหี้ยมึง แบบสี่โครงการมีอะไรบ้างวะ มึงทำอะไรบ้าง อาจารย์อาจจะไปขุดมาดูแล้วก็มาเล่าให้เราฟังก็เก็บมาเล่าครับ นโยบายเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยแต่ว่านโยบายของอาจารย์ชัชชาตินะ สองร้อยสิบสี่นโยบายเนี่ยก็มีการแก้ปัญหาของคลองแสนแสบด้วยนะแล้วก็มี นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะก็รอดูแล้วกัน ผมก็ยังเก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังว่า อาจารย์คงมาสานต่อนะกับเงินเยอะๆที่เขาอนุมัติมาแล้วนะเราดูซิ มันจะมีมรรคมีผลอะไรนะนะครับเป็นทางเลือกใหม่ของประชาชนครับทางเลือกใหม่ของคนกรุงเทพนะครับแล้วก็ทางเลือกใหม่ของผมด้วยอาจารย์ชัชชาตินะครับแล้วก็ส่วนเรื่องการเมืองก็ทางเลือกใหม่ของคน นะครับก็พรรคทางเลือกใหม่ที่เคยเล่านะ คือเงินทุนเจ้าบ้าน นะครับ ท่านราเชนตระกูลเวียงเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยพรรคนี้นะเสื้อเนี่ย พรรคทางเลือกใหม่นะครับ เงินทุนเจ้าบ้านก็ รอดูครับเลือกตั้งสมัยหน้าครับ รักใครชอบใครไม่ว่าเลือกไปเถอะแต่ขอแค่ครอบครัวละหนึ่งเสียงนะครับ ทางเลือกใหม่ เพื่อเงินทุนเจ้าบ้านมานะจะได้ทำมาหากินกันทำงานกันเพื่อประชาชนนะครับ ก็ให้กำลังใจทุกคนครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ คิดดีทำดีครับมโนกนขกครับ ทางเลือกใหม่ของคนกรุงเทพก็คืออาจารย์ชัชชาติครับนะครับ ทางเลือกใหม่ของประชาชนก็คือ พรรคทางเลือกใหม่ หัวหน้าราเชนตระกูลเวียงครับหัวหน้าพรรคครับ ขอหาเสียงหน่อยครับ <laughs> โอเคครับคิดดีทำดีครับออกบ้านอย่าลืมใส่แมสละกันนะครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ สวัสดีครับ ผมติ่งอาจารย์ชัชชาติครับแล้วก็ติ่ง ทางเลือกใหม่ด้วยครับสวัสดีครับ